เนี่ยกระทั่งตั้งจังหวะที่หลังทิ้งตัวเนี่ยเราถึงแล้วหนึ่งสองเนี่ยเลยไปเวลาเขาจะทำเราก็ชกเราเรามาเนี่ยหมัดเสียหน้าเราไปแต่เราไปถึงนี่ครับเขาล่อเราเลยเนี่ยเนี่ยเราถึงเริ่มไปชกอ่ะหนึ่งสองเนี่ยแต่เขามาปั๊บหนักเราถอนตัวได้เนี่ยแต่ขาไม่ต้องถอน
ต่อยให้
เนี่ย
ตามต่อยให้ตรงนี้โดนตรงนี้ให้ได้มันจะทิ้งไป
ยืดไปตรงๆอย่ามอง
เอา
งามเลยครับ
ไม่ดีตั้งให้ดี ปัดนั่งดี อย่าประมาท
ไปเรื่อยๆช้าๆ
กรรมการบอกว่าเป้ง ชกได้มือมันก็ต้องอยู่แบบนี้แล้วนะมันเตะ
ตาช่างมีแล้ว อ่า อ่าดีดีลูกดีมากดีดี ออกซ้ายก่อนออกซ้ายก่อนลูกหมัดน่ะออกซ้ายก่อนเออ ออกซ้ายก่อนลูกเออเออ นานๆเราจะลักไก่ทิ้งขวาก็ได้เดี๋ยวเป็นแล้วมันรู้เองลูก ไม่ต้องรีบ อ่าเป็นจังหวะไม่ต้องรีบลูก เรามีเสียท่า เนี่ยเรามองเนี่ยบางทีเนี่ย